ชมวิวกันต่อไปครับ มันต้องนั่งตรงนี้มันจะถูกแม่มา
27 นาฬิกา
บรรยากาศกันต่อไปครับ วันนี้เราใช้ QHY ดูหมายเลขกันเอาเองครับ เยี่ยม ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา ฝั่งโน้นจะเป็นขบวนที่
QY ครับ โอ้
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม พบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค 80 ช่อง YouTube Channel ทางเพจทางเฟซ TikTok วันนี้ก็เป็นวันเดินทางของฉัน เพื่อจะไป ส่องรถไฟในคลิปนี้ฉันก็จะให้ชื่อว่า ลุงโชคพาเที่ยว จะไปเที่ยวที่ไหนนั้นติดตามได้นะครับ วันนี้ก็ จะนั่งขบวนที่ 86 ไปลงชุมพร เพื่อที่จะไปส่องรถไฟกัน เดี๋ยวเราไปดูครับขบวนที่ 86 QHY หมายเลขอะไร วันนี้เราใช้ QHY 5222 นะ ก็จะนำพา ผู้โดยสาร ส่งถึงจุดหมายปลายทางคือกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็หยิบยก นำให้สหายได้ชมกันนะ ก็วันนี้เป็นวันเดินทางนะก็อาจจะ ตื่นเต้นกันนิดหน่อยนะครับหวังว่า มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม ก็คงจะให้อภัยกันนะนี่คือ QHY ครับเรามาอยู่ใกล้ชิดกันเลยทีเดียว นานๆจะออกมาถ่ายรถไฟกันสักทีนะ ก็ร่วมเวลาถึง6 เดือนก็เลยทีเดียวนะ6 เดือนเนื่องจาก ไม่ว่างเลยนะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจะออกมาถ่ายรถไฟนะ ก็นัดกับทีมงาน station คนบ้ารถไฟนะ เพื่อที่จะไปส่องรถไฟกันจุดหมายปลายทางของเราของพวกเรานั้นก็คือ เด่นชัยนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศกันต่อไปครับ นี่คือหน้าตาของสถานี นครศรีธรรมราชนะ ก็หยิบยกนำมาสหายได้ชมกัน สวยงามกันเลยทีเดียวครับ 14:24 นะ เราก็ได้ยินเสียง การสตาร์ทเครื่องยนต์ของอัลสตอมนะ ที่วิ่งไปเมื่อสักครู่นี้นะฉันถ่ายตอนที่ถอดหัวของ ขบวนที่456ธรรมดาไม่ทันนะ กล้องมันค้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 ตุลาคม 2568 ก็จะมีการเดินทาง ไปในสถานที่ต่างๆนะจุดหมายปลายทางของฉันและทีมงาน station นั่นก็คือ เด่นชัยนะแต่ก่อนที่จะไปถึงเด่นชัยนั้น เราจะไปส่องรถไฟกันที่ชุมพร ลพบุรีกันก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะ มีรายละเอียดแบบไหนก็เข้ามาติดตามชมได้นะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่ก็เป็นสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะวันนี้ก็ คนก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะก็ แต่ก็มี12ตู้นะ มี12ตู้ ตอนนี้ก็ QSY ก็กำลังจะติดเครื่องนะ แล้วก็ขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนของ นครศรีธรรมราชยะลานะ พรุ่งนี้ก็จะเป็น451นะ ก็มาจอดคู่กันนะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมครับสุดปลายรางเลยนะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะสถานีนะสุดปลายราง ก็ตรงนี้ก็ ตึก ก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะ ทุกเที่ยวทุกครั้ง เป็นชุมชนนะเมื่อก่อนนี้เป็นชุมชนแออัดนะนี่ก็ถูกรื้อล้างไปนะ ก็จะเป็น หมู่บ้านนะกลายเป็นหมู่บ้านสมัยก่อนนี้เป็นชุมชนแออัดกันเลยทีเดียวนะ ที่ตรงนี้นะ ก็หยิบยกนำบรรยากาศมาให้สหายได้ชมกันนะในวันเดินทาง ของวันที่ 17 ตุลาคม 2568 นะ ก็ มีรายละเอียดอย่างไรก็ติดตามรับชมกันได้ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ ขบวนรถ ด่วนที่ 86 ก็จะออกจากนครศรีธรรมราช เวลา 16 นาฬิกานะหรือ 4 โมงเย็นนะ ก็เดี๋ยวเราชมบรรยากาศวิวริมหน้าต่างกัน ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา 59 นาที อีกสักครู่ ขบวนรถด่วน ที่ 86 จะออกจากสถานีนครศรีธรรมราชนะครับ ขณะนี้ได้ยินเสียงหวีดของ QSY 5222 ดังขึ้นแล้วครับเดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนรถก็จะออกแล้ว เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกาตรงนะครับ ขบวนด่วนที่ 86 ออกจากสถานีนครศรีธรรมราชนะ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ 86 ออกจากสถานีนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ 16 นาฬิกาตรงนะ ก็ถือว่าตรงเวลากันพอดีเลย ไปถึงชุมพรก็เวลาประมาณสัก 4 ทุ่มนะ ฉันต้องไปส่องรถไฟที่ชุมพรนะ อ้าวเอาต้อมครับ ก็เอาต้อมเมื่อสักครู่นี้แหละ ของขบวนที่ 456 นะพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็น 451 นะ 4132 ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกากับ 1 นาทีนะ ขบวนด่วน ที่ 86 ออกจากสถานีนครศรีธรรมราชมาแล้วนะ นี่ก็เป็น วิวริมหน้าต่างของขบวนด่วนที่ 86 ก็เดี๋ยว ชมกันยาวๆเลยนะคลิปนี้ จะรีวิวริมหน้าต่างให้สหายได้ชมกันนะ ไปกันครับ แม่ นานๆทีได้นั่งรถไฟนี่ รู้สึกว่าสดชื่น อย่างว่านะครับคนเรามันรักรถไฟเนาะ นานๆได้นั่งรถไฟสดชื่นตื่นเต้น พูดผิดพูดถูกบรรยายผิดบรรยายถูกไปตามภาษาละครับ ห้ามล้อกันซะหน่อย แสดงว่าเครื่องกั้นยังไม่ลงนะ ขบวนรถก็หยุดนิดหน่อยนะ ตอนนี้เครื่องกั้นลงแล้วครับ เครื่องกั้นดี ช่วงนี้ก็ทางใต้ก็จะเป็น ช่วงเข้า ย่างเข้าหน้าฝนแล้วนะตอนนี้แม่เมื่อเช้ามานี่ เปียกซก ก็มาตีตัวแบบ เกือบจะได้ตัวยืนกันเลยทีเดียวนะ ดีว่ายังมีที่นั่งนะ เที่ยวนี้นี่ขบวนด่วนที่86นี่เต็มเลยนะตอนนี้ก็มีเราก็เห็นคนยืนนะ ฉันก็ไม่ได้ถ่ายนะต้องขออภัยด้วย ชมวิวกันต่อไปครับ 16:17 น.ขบวนด่วนที่86กำลังเข้าสู่สถานีโคกครามนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ บนขบวนรถเที่ยวนี้เต็มเลยนะ ฉันก็ไม่ได้ถ่ายนะ พระภิกษุสงฆ์ก็เต็มเหมือนกันนะโอ้เพียบเลยพระภิกษุ ไปไหนกัน นี่ก็จะเป็นสะพานถนนสายรองนะ จากนครศรีธรรมราชไป อำเภอปากพนังนะ ทิศตะวันตกนะไปปากพนัง ก็ขออภัยทิศตะวันออกนะ ไปปากพนังนะทิศตะวันตกก็นู่น เข้าสู่เมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็จะมีทางแยกนะ ไปทางลานสกา ร่อนพิบูล ตอนนี้ก็จะถึงโคกขามแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศบนขบวน ด่วนที่86ก็บรรยากาศยามเย็นนะเราก็เห็นแสงอาทิตย์นะ ช่วงนี้ก็ทางใต้ก็เข้าสู่ ย่างเข้าสู่หน้าฝนนะ บรรยากาศดีกันเลยทีเดียวนะแต่ทางนี้ก็ แดดส่องนะร้อน 16:23 น.ตอนนี้ขบวนด่วนที่86กำลังเข้าสถานีโคกครามนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีการ ทำรางนะ มีการก่อสร้างนะ ก็ สงสัยน่าจะเป็นทางคู่แน่เลย ก็จะ มีการสร้างสะพานใหม่แล้วก็ ทำรางนะ จะต่อเข้าไปสู่ สถานีนครศรีธรรมราชนะ ก็เห็นเขาว่าจะทำทางคู่นะ ทำทางคู่ จาก ชุมทางเขาชุมทองเข้าสู่ สถานีนครศรีธรรมราชนะ ฉันได้ข่าวมาอย่างนั้นนะ แต่ก็มันยังไม่กรองนะ คน พระภิกษุไม่รู้ไปไหนนะ ก็คนเยอะเลยนะ ตอนนี้ขบวนด่วนที่86เต็มนะก็จะมีตัวยืนนะ จะไปไหนกันนี่เราก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็เต็มหมดแล้ว 16:27 นาทีนะ ขณะนี้ขบวนด่วนที่86กำลังเข้า สถานีโคกครามนะ 16:30 นาที ขบวนด่วนที่86ออกจากสถานีโคกครามนะครับ สถานีต่อไปจะเป็นสถานีบ้านทุ่งหล่อ ก็เก็บบรรยากาศมาให้สหาย ได้ชมกันนะวิวริมหน้าต่าง กับลุงโชคพาเที่ยว เด็กๆนะโบกไม้โบกมือกันใหญ่ เที่ยวนี้ลุงโชคพาเที่ยวก็จะ พาสหายไปส่องรถไฟกันก่อนนะที่ชุมพรนะ หลังจากนั้นเราก็จะนั่งขบวนที่170นะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าขบวน170นี้จะเต็มหรือเปล่า แต่ก็ดูกันไปครับยืนก็ยืน 16:45 นาทีนะ ตอนนี้ขบวนด่วนที่86นะไปโค้งสวยๆ เข้าสถานีชุมทางเขาชุมทองอำเภอร่อนพิบูลนะ แม่สวยจริงครับ โอ้โห ช็อตนี้ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะโอ้ตัดสวยจริงครับ นานๆจะได้เห็น วิวแบบนี้นะ คลิปนี้ฉันถ่าย เมื่อ วันศุกร์ 17 มีนาคม 2568 นะ โอ้โห สวยมากครับนานๆจะได้เห็นวิวแบบนี้นะ ผมมานั่งอยู่ตรงนี้พอดีนะ นำขบวนโดย TXY นะ 5222 นะ สวยงามครับ กับวิวบรรยากาศ ริมหน้าต่างขบวนด่วนที่ 86 ลุงโชคพาเที่ยว ชุมทางเขาชุมทองครับ ชุมทางเขาชุมทอง ชุมทางเขาชุมทอง เดี๋ยวไปสักครู่นะ เดี๋ยวขบวนด่วนที่ 86 ก็จะเข้าอุโมงค์ช่องเขานะ ก็จะถ่ายให้ดู วิวสวยจริงนะ ชุมทางเขาชุมทอง ว่าคนเยอะจริงครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในเขต ร่อนดินอยู่นะ ไม่ ดูวิวครับ คล้ายๆวิ่งหลังร้าน ไว้หลังสอง 17 นาฬิกากับ 14 นาทีนะขบวนด่วนที่ 86 ไหลเข้าสถานี ชุมทางทุ่งสง สวยจริงๆครับโอ้โห วันนี้มา 12 ตู้นะ อันนี้ก็จะเป็น ลานสินค้านะ ถ่ายข้างขวามือนี่ ไม่ค่อยถนัดเลย มองไม่เต็ม ตอนนี้ขบวนด่วนที่ 86 นะ เข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสง เราก็จะเห็น ตู้สินค้าก่อนเลย สถานีจะอยู่ทางซ้ายมือ ขณะนี้เวลา 22:10 น.นะ ฉันก็กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะ ที่สถานีชุมพรนะ ก็หยิบยกบรรยากาศในยามค่ำคืนนะเอามาให้ชมนะ มีหลายๆสถานีที่ผ่านมานะฉันก็ไม่ได้ถ่ายนะช่วง ยามค่ำช่วงประมาณสักตี 5ขออภัยช่วงประมาณสัก 18 นาฬิกานะ 17-18 นาฬิกานะ เพราะว่าคนมันแน่นถ่ายยาก ก็เดี๋ยวเราไปส่องรถไฟกันที่สถานีชุมพรนะ ส่งรถไฟกันที่สถานีชุมพรหลังจากนั้นเราก็นั่งขบวนที่170เข้ากรุงเทพกันนะ 22:31 น.ตอนนี้ฉันก็ถึงที่สถานีชุมพรแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอส่ง ตอนนี้ขบวนที่171นะเข้าทางนู้นนะ โอ้ถ่ายไม่ทันนะ QSY แม่ น่าเสียดายจัง แม่ฉันเดินช้าด้วยนะ ตอนนี้ก็ 22:32 น.นะ171เข้าในชานชาลาที่1นะอันนี้ก็จะเป็น ขบวนที่86นะฉันก็ได้ มาที่นี่นะก็เดี๋ยวรอส่งนะ ภาพจาก มุมสูงนะนี่ขบวนที่86นะเห็นแต่หลังคานะ171อยู่นู่น โอ้จอดคู่กันเลย171กับ86นะ 22 นาฬิกากับ34 นาทีนะ ตอนนี้ฉันก็ยืนอยู่ที่สถานีชุมพรนะ เพื่อมาส่องรถไฟนะ ฉันก็มากับ ขบวนด่วนที่86นะเดี๋ยวรอส่งขบวนด่วนที่86ก็เดี๋ยวจะ ไปทำภารกิจนะ ไป อาบน้ำอาบท่า ซื้อของนะ เดี๋ยวเรามาส่องรถไฟกัน สำหรับค่ำคืน ที่นั่งขบวนด่วนที่86มาในวันนี้นะ ก็ฉันก็ไม่ได้ถ่าย หลายสถานีนะเนื่องจากคนแน่นนะ คนแน่น ฉันก็ต้องขออภัยสหายด้วยนะ ก็สำหรับคลิปบรรยากาศ ขบวนด่วนที่86ฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปส่องรถไฟที่ชุมพรนะ สำหรับ คลิป นี้ฉันก็ ขอสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่86ออกไปแล้วนะ สวยงามกันเลยทีเดียวครับ เยี่ยม คนแน่นกันเลยทีเดียวนะ ที่ฉันมา นี่ตู้สำรองนะ สุราษฎร์นะ โอ้สวยงามกันเลยทีเดียวครับ เอาเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไป